พูดถึงเนี่ยถ้าคนจะซื้อแบบเฉยๆก็อยู่ได้นะถ้ามีตังค์นะ
ฮะ
หนึ่ง เข้าออกสะดวกสบาย
จ้ะ
สาธารณูปโภค ทุกอย่างครบ
ครบ
โรงพยาบาล ถนน
ตลาด
ตลาด ไป สายใต้ก็แป๊บเดียว
ฮะ
ไปรถไฟฟ้าก็500 เมตรก็ถึงรถไฟฟ้าแล้ว
จ้ะ อ่า
ไปศรีราชก็ประมาณ 500-600 เมตร
อืม
ศรีราชถ้าลงมาธนบุรีหนึ่งก็เดินข้ามก้าวเดียวเข้าถึงเลย
มาดูคราวนี้สตอผัดหมู
กะปิ
ตามสไตล์นะถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้มาก็เฮียแกไม่ล้างกระทะนะ
นอกจากกระทะไหม้อย่างเดียวจะล้าง
<laughs> ผัดจากจืดมาเผ็ดอันนี้เริ่มเผ็ดแล้วเนี่ยน้ำมันลงกะปิลงก่อนเลย
ครับ
สูตรผัดสตอ แต่ผัดเมื่อไหร่ก็ขายดีใช่ไหมเฮีย
ครับเนี่ยขายได้แต่ไม่ค่อยขายตอนแพงอาจารย์
ผัดเมื่อไหร่ก็ขายดี อ๋อแต่
ตอแพง
อ๋อสตอแพง
ตอแก่แล้ว200 กว่า250
อืม
ขนาดสตออีสานแย่ๆแล้วยังแพงเลย
ใช่
ถ้าเป็นสตอใต้อย่างเดียวเธอ
นี่หน้ามันไหมตอนนี้
ผมก็ไม่รู้หน้าไหนตัวจริงแค่หน้าฝนมันน่าจะเยอะนะสตอมันออกหน้าฝนนะ
ใช่มันก็น่าจะออกเนาะ อ๋อมันมีสตอใต้กับสตออีสานด้วย
ครับโอ้ถ้าอีสานไม่มีผ่านนี้ไม่โลละ300-400แล้วเหรอส
อืม
ตอใต้เนี่ย
คือสมัยก่อนแพงจัดเพราะว่ามีแต่ทางใต้ ตอนนี้ คนอีสานไปปลูกเริ่มออกผลแล้ว
ทั่วประเทศอะ
เริ่มออกแล้ว แล้วที่ผ่านมาเฮียใช้สตอไหนมาก
ไม่รู้นะผมก็ซื้อแกะมาไม่รู้สตอที่ไหน
<laughs> แต่ดูแล้วมันถูกลง มันมากขึ้น ก็น่าจะมาจากอีสานนี่แหละที่ปลูกเยอะ ก็ยางเขายังเอาไปปลูกได้เลยเขาก็สตอก็ปลูกด้วย นี่ฮะอยู่นี่ใส่หมูใส่ หมูลงไป เรื่องขายกิจการอันนี้เฮีย ขาย หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
หมดเลยครับหมดเลย
ไม่เอาอะไรไปเลยเนาะ
ครับ
ตึกเป็นยังไงฮะตึกกี่ชั้นอะไรยังไงเนี่ย
เป็น3 ชั้น มีดาดฟ้าเป็น4 ชั้น
อืม
มี5 ห้องนอน3 ห้องน้ำ ห้องน้ำทำใหม่เลยใหม่เอี่ยมเลย
อืม
ห้องน้ำนี่ทำมา60,000นะต่อห้องเนี่ย
เคย เห็นบอกว่าห้องน้ำกว้างมากนะ
ใช่ห้องนอนห้องเนี่ย
ห้องน้ำกว้างเท่าห้องนอนเลย คลิปนี้ไม่ต้องรอนะฮะว่าเดี๋ยวจะตามขึ้นไปดูข้างในนะ ไม่ต้องรอ เพราะว่าไม่ไปถ่าย แต่ว่าถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาดู แวะเข้ามาดูได้ ขายเท่าไหร่เฮีย
15ครับ
15นี่บอกราคาไว้ก่อน
ราคาเผื่อถูกใจก็ว่ากัน
มาคุยได้ พร้อมขายเนาะ
ครับ
พร้อมขาย แล้วก็ ใครจะต่อยอด
น่า
กิจการ
ถ้าอยากให้ทำออฟฟิศยิ่งดีใหญ่เลยพวกเคอหวยอะไรพวกนี้ สบายเลย พวกค้าส่งเนี่ยที่มันรองรับได้หมด
ครับ มีคนบอกว่าแพงไป
แพงไปก็ แล้วแต่คิด
แล้วแต่คิด
ครับ
ถ้าหากว่า ซื้อแล้วว่านอนเฉยๆ
แพงแน่ ไม่อยากคนมีตังค์
<laughs> แต่ถ้าซื้อแล้วทำธุรกิจต่อยอดอะไรอย่างนี้นะ ถูก
พูดถึงนะถ้าคนจะซื้อแบบอยู่เฉยๆก็อยู่ได้นะถ้ามีตังค์นะ
ฮะ
หนึ่ง เข้าออกสะดวกสบาย
จ้ะ
สาธารณูปโภค ทุกอย่างครบ
ครบ
โรงพยาบาล ถนน
ตลาด
ตลาด ไป สายใต้ก็แป๊บเดียว
ฮะ
ไปรถไฟฟ้าก็500 เมตรก็ถึงรถไฟฟ้าแล้ว
จ้ะ
ไปศรีราชก็ประมาณ 500-600 เมตร ศรีราชถ้าลงมาธนบุรีหนึ่งก็เดินข้ามก้าวเดียวเข้าถึงเลย
<laughs> ปีนกำแพงก็ได้ แต่ถ้าต่อยอดธุรกิจเฮียนี่ก็ยินดีให้หมดเนาะ
ครับได้หมด
แล้วก็ลูกค้ามีอยู่แล้ว ลูกค้าประจำ
ขายได้เลย
เนี่ย ที่พิงกำแพงเขาอยู่เนี่ยลูกค้าเราหมด ตั้งแต่รปภ.ไปเลย
นู่นน่ะทหารเรือกรมทหารเรือก็แบบกำลังขึ้นอีก
อ่า
ต่อไปทหารเรือทุกหน่วยก็มาอยู่กองนี้หมดแล้ว
อ่าใช่
วังเดิมกรมทหารเรือก็จะย้ายอยู่นี่หมดนอกจากว่ากองต่อเรืออย่างเดียวที่อยู่นอกนั้นย้ายมานี่หมด
ก็จำนวนคนก็จะมานี่อีกเยอะ จำนวนคนเขาไม่ได้มาคนเดียวเนี่ยเขามาทั้งครอบครัว แล้วก็ ทำกับข้าวทำอะไรนี่ได้เลย ขายได้สตอลงไปแล้วครับ กลิ่นสตอเริ่มหอมหวนชวนหิวขึ้นมาแล้ว
ขายแพงผมไม่ชอบไปกินนะไปกินร้านลาวใต้โอ้โหถุงละ80 บาท
ผัดสตอเนี่ยนะ
เนี่ยนะ80 บาทที่ถุงไอ้ 5 คูณ 8ก็ไม่น่าจะใช่นะนิดเดียว
อืม
แต่ก็อร่อยยอมรับทำอร่อย ทางใต้ทำกับข้าวอร่อย
แต่ว่าถ้าผัดสะตอผมผัดเองอร่อยกว่า
ชอบชอบเลยนะ
ผมว่านะ เพราะว่า
ชอบกินใหม่ๆใหม่ๆด้วยถ้ากินใหม่ๆมันจะอร่อยแล้วร้อนๆอ่ะ
มันได้รสชาติเราไง ใช่ใช่
สตอมันจะหอมอร่อย
นั่นแหละก็แต่ว่าแกงส้มเนี่ยต้องซื้อ ถ้าอยากกินแกงส้มใต้เนี่ย แล้วก็พวก ไตปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ เสร็จเรียบร้อย ผัดไปคุยไปฮะ นี่ ใครสนใจยังไงก็นี่ฮะเบอร์นี้ หอมฟุ้ง ราดข้าวเนาะ ก็เดี๋ยวบอกว่าขายนู่นขายนี่แล้วอยู่ตรงไหนนี่ซอย วัดละครธรรมนะที่เห็นรถวิ่งเนี่ย
ครับ ตรงข้ามอิสรภาพ43
ติดโรงพยาบาลธนบุรี
บุรีหนึ่ง
ติ
ธนบุรีหนึ่ง
ดธนบุรี1ติด ใกล้กับตลาดพานก เสร็จเรียบร้อย โอเค
อ๋อ
ขอบคุณครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อน ผัดสะตอขายดี
นี่อะไรจ๊ะเธอ
ช่วงนี้ ลมมันนี่ ก็